สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกมuma musumeกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับ
トレーナーさん、お知らせが届いてるみたいですよ。
คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะเพชรผมมีจำนวนที่จำกัดมากๆนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตู้กาชา card support กันนะครับผม เปิดกาชาตัวละครไปเยอะแล้วนะฮะ คือ card support สองใบเนี่ยคือผมอยากได้มากนะครับ เพราะมันสำคัญจริงๆนะฮะ งั้นก่อนอื่นเลยเรามาเปิดรอบปีของ น้องฟาโกะเอ้ยไม่ใช่ฟาโกะฟาคอนจังนะครับ โรเดียวก็เสียวได้ ทำให้ฉันเห็นหน่อยสิ ทอง เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคนะครับ งั้นต่อไปไปหา card support กันเลยนะครับผม let's go ลุง
Nice.
ไม่ลุงว้าวเจ็ดเอาวะ super click ของ super click มาคุณชนะสองใบนี้ใบไหนก็ได้สักใบหนึ่ง มัน เบลอ ไม่ได้อยากได้นะครับ แต่ก็ดีนะให้เป็น SSR นะครับ ก็ยังใช้กับตัวอื่นได้อยู่แหละไม่เป็นไรหรอก มีการ SSR ใหม่ๆเยอะก็ยิ่งดีนะฮะ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการก็ ไม่เกลือไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> ตัวนี้ card support ใบนี้ใช้กับตัวอะไรได้บ้างวะขอเช็คก่อนนะฮะ ระหว่างเช็คเดี๋ยวผมก็อัพตัวละครอัพการ์ดด้วยนะครับผม card support ตัวนี้ใช้กับตัวอะไรได้บ้างเอ่ย โอเคนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับผมว่าการ์ดไปเมื่อกี้ได้ใช้ได้กับตัวอะไรบ้างนะฮะ เพราะที่ผม search หามาวันใช้ได้กับ2ตัวนะครับ แค่2ตัวเท่านั้นนะฮะ ได้แก่ในเรเจอร์1นะครับผม และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะฮะ มาชิคาเนะฟุคุคิตะนะครับ ใช้ได้แค่2ตัวเองเหรอ ถึงจะน้อยหน่อยก็เถอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันเป็น
さっきマルセンさんとお話できちゃったんです。
SSR นะครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
やっぱり素敵な方ですね。
สวัสดีครับ